อ่าวันนี้น้าเงาะจะมาทำไข่เจียวผัดกะเพรานะคะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้ค่ะอ่ากะเพราค่ะ ไข่ไก่ค่ะ กระเทียมค่ะ พริกค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันพืชค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ ค่ะ เรามาตีไข่กันเลยนะคะ เดี๋ยวรอเขาไปเจียวไข่ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ร่อนน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่ติดกระทะค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วเราก็เอาไข่ เจียวเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็กลับไข่นะคะ เดี๋ยวกลับไปกลับมาให้มันเหลืองค่ะ ไข่เราก็เหลืองสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัก ขึ้นไปพักไว้ค่ะ เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ เอาไว้ ผัดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหั่นไข่นะคะ ตอนนี้ไข่เราก็ เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดเลยค่ะ พอกระทะร้อนแล้วน้ำมันร้อนแล้วก็ ใส่เครื่องผัดลงไปเลยนะคะ กระเทียมพริกค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ค่ะ พอเหลืองหน่อยเราก็ใส่ไข่ได้แล้วค่ะ ก็ผัดกลับไปกลับมานะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ ใส่ประมาณช้อนหนึ่งก่อนนะคะ ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ ใส่น้ำมันหอยประมาณ ช้อนหนึ่งค่ะ ใส่ซอสปรุงรสประมาณช้อนหนึ่งค่ะ แล้วค่ะเราก็ใส่กะเพราค่ะ ค่ะถ้ามันแห้งมากเกินไปก็ใส่น้ำนิดนึง จะใส่เยอะนะคะเดี๋ยวแฉะ ค่ะคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้าเงาะด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ